เรื่องโควิด -19 เนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยเรายกให้เป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็เตรียมข้อมูลกันเยอะมากนะครับเราจะให้ทั้งเบรกแรกนี้เลยนะฮะเป็นเรื่องของโควิด
อืมครับ ใช่
-19 เลยนะจะค่อยๆไล่ไปทีละประเด็นประเด็นกันแล้วกันเพราะว่ามีเนื้อหาสาระเยอะมากนะฮะเอาเริ่มวันนี้ก่อนแล้วกันครับเมื่อวานนี้ครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะฮะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ครับ อืม
นะฮะเขาได้ไลฟ์ Facebook Live นะครับประมาณสัก 2 ทุ่มได้นะครับ
ครับ
ก็ประเด็นเรื่องของการเรียกว่าจัดหนักนะฮะจัดหนักการบริหารจัดการของรัฐบาลในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด
อืม
-19 นะฮะในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องหน้ากากอนามัยนะฮะ
ครับ อืม
มีหลายประเด็นนะครับที่คุณอัจฉริยะเนี่ยพูดถึงนะครับ เราจะค่อยๆให้ไปฟังทีละประเด็นกันแล้วกันนะฮะเราซอยคลิปมาเรื่องแต่ละเรื่องที่คุณอัจฉริยะพูดเนี่ยแกก็พูดในลักษณะที่เรียกว่าจัดเต็มทุกเรื่องนะครับอ่ะไปฟังประเด็นแรกสั้นๆก่อนนะครับพูดถึงรัฐมนตรีคนหนึ่งที่จ้องแต่จะแจกเงินฮะเชิญครับ
ครับ อืม
แต่ก็ต้องฝากเรียนถึง เจ้ากระทรวงนะครับ ก็คือเสี่ยหนู ว่า ในขณะนี้ นะครับจะทำอย่างไร นะครับ เนื่องจากรัฐบาลเนี่ยเดิมมีโครงการจ่ายเงินแสนล้าน โดยรัฐมนตรีโง่ๆคนหนึ่งนะครับ ไปแจกให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ ต่อมาเมื่อโครงการถูกต่อต้าน โดยการที่เอาความคิดของรัฐมนตรีโง่ๆคนนี้นะครับ ที่จะมาแจกเงินให้กับประชาชนมาสู้โควิดคนละ 2,000 ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ล้มเลิกโครงการของรัฐมนตรีโง่ๆคนนี้นะครับ ออกไปจาก โครงการของ การประชุมครม.นะครับทำไมเราไม่เอาเงินแสนล้านที่จะแจกนะครับด้วยความคิดของรัฐมนตรีโง่ๆคนนี้นะครับ เอามาตั้งเป็นกองทุนส่วนหนึ่งในการให้พี่น้องประชาชนนะครับ ทำการตรวจนะครับ ที่อาจจะเข้าข่ายนะครับ ต้องบอกได้อาจจะเข้าข่าย อย่างเช่นแฟนมวย500คนเนี่ยนะครับ ให้เขาเข้ามาตรวจ แล้วก็แยกนะครับ ผู้ที่ต้องสงสัยก็ดีที่กลับจากต่างประเทศก็ดี หรือเนี่ยแฟนมวยที่เป็นกลุ่มแบบนี้ที่มีการ ติดเชื้อ นะครับโควิด -19 ไปแล้วเนี่ยนะครับ ไปตรวจแล้วก็ไปอยู่ในศูนย์ของ เหมือนที่เคยทำครั้งแรกที่ไปรับคนจีนไอ้รับคนไทยมาจากประเทศจีนเราไปไว้ที่อู่ตะเภา ทำไมเสียหนูนะครับ ไม่คิดตรงนี้แหละครับว่าเสนอนายกนะครับ ให้ ไปตั้งศูนย์ นะครับ ตรวจโดยเฉพาะ ในขณะนี้ ต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า นะครับ ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งครับ ขออนุญาตแป๊บนึงครับ ในขณะนี้นะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมา2คณะ นะครับ ภายใต้การสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ให้ ติดตามตรวจสอบขบวนการกักตุนหน้ากาก นะครับที่มันสูญหายไปจากประเทศไทย จำนวน200ล้านชิ้น นะครับจำนวน200ล้านชิ้น โดย มีพ่อค้า ร่วมกับข้าราชการ กรมการค้าภายในบางคนที่ชั่ว นะครับ แล้วก็รวมทั้ง ที่ปรึกษา รัฐมนตรีที่ผมเรียกอีดอก นะครับ มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการนำหน้ากากเนี่ยหายไปจากระบบ200ล้านชิ้น โดยผ่านบริษัทนอมินี3บริษัท
นั่นแหละครับ
อืม ครับ
รัฐมนตรีโง่ๆ
ครับ
ที่ปรึกษาดีออก
ครับครับเดียวครับ
นี่ฮะคุณเก่งฮะ
ใคร
นั่น
ไม่รู้ดิ ก็รัฐมนตรีที่จะแจกเงินไงตอนนั้นไงแสนล้านไงจะให้คนละพัน
อ๋อ
สองรอบรวมแล้วคนละ
ครับ ใช่
2,000 น่ะคุณอาจารย์บอกว่า รัฐมนตรีโง่ๆ
อืม
เอาเงินมาทำเรื่องเกี่ยวกับ
เนี่ยเอาเงินตรงนี้
ครับ
มาใช้จ่ายในการตรวจฟรีได้ไหมรักษาฟรีได้ไหมไม่ดีกว่า
นั่นไงก็นี่ไง
ถูกป่ะ
เขาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้เนี่ย
เออ
ใช่คือจริงๆไอ้หัวใจสำคัญของโควิดเนี่ยเ
นะครับ
ครับ
จอเร็วเท่าไหร่ใช่ไหมมันจะคุมวงจำกัดได้เร็วเท่านั้นไง
อืม ใช่
ตอนนี้มันมาถึงจุดที่รัฐบาลต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าจะยอมทุ่มงบประมาณให้ตรวจฟรีทุกกรณีหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมามันไม่ฟรีทุกคนไง
เดี๋ยวจะมี
ใช่ไหม
ประเด็นนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองไปฟังอีกช่วงหนึ่งครับของที่คุณอัจฉริยะเขาโพสต์เมื่อวานครับ
ครับ
สินค้าของท่านเนี่ย ที่ท่านกำกับดูแลอยู่เนี่ย มันอันตรธานไปอยู่ในมือพ่อค้าคนกลางที่ขายสินค้าออนไลน์ ได้อย่างไร แล้วก็ไปอยู่ในมือกลุ่มนายบอยเนี่ยได้อย่างไรที่ส่งไปยังประเทศจีนจำนวนมาก แล้วก็ ที่ปรึกษาของท่านอีดอกเนี่ย นะครับใช้นอมินี3บริษัทเนี่ย ส่งไปยังต่างประเทศเช่นเดียวกัน2ใน11บริษัท ที่จำเป็นจะต้องเอามาให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ซื้อขาย นะครับในราคาถูก แต่กลับไปอยู่ในมือพ่อค้าคนกลางในราคากล่องละ880 บาท พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า วันนี้ สต็อก200ล้านชิ้นเนี่ย ไปอยู่ต่างประเทศ ผมตีให้เลยครับว่า ชิ้นละ10 บาท 10 บาทคูณ200 ล้านชิ้นก็คือ 2,000 ล้าน ผมเอากลมๆก็พอ ผมเอากลมๆง่ายๆเลย 50% พอ นะครับที่เอามาแบ่งให้พวกข้าราชการชั่วๆมาให้ที่ปรึกษานักการเมืองชั่วๆมาให้นักการเมืองชั่วๆนะครับ ไปแบ่งกัน 50% พอ ก็คือ 1,000 ล้าน เห็นไหมครับ มันจึงมีที่มาของการปลดอธิบดี กรมการค้าภายในไงครับตัวเลขตัวนี้ ผมเรียนเลยว่าท่านนายกรัฐมนตรีทราบ ท่านนายกรัฐมนตรีทราบหมดแล้วว่าใครทำอะไรบ้าง เพราะท่านก็มีหน่วยงานของท่าน นะครับ ซึ่ง ก็เรียนนะครับว่า200 ล้านชิ้นเนี่ย มีคนได้ประโยชน์10 บาท ก็คือ 2,000 ล้าน แล้วหาร 50% ก็พอมาแบ่งกัน นะครับ โดยผ่านกรมศุลกากรไป นะครับโดยการสำแดงเป็นทิชชู่บ้างเป็นผ้าบ้าง มันถึงออกมาเป็นตัน มันถึงไม่มาเป็นชิ้น แต่มันเวลาที่ กรมการค้าภายในเนี่ย ได้รับสต็อกจาก11บริษัทคือ200 ล้านชิ้น ชิ้นละ10 บาท เมื่อไปขายต่างประเทศ ก็จะได้ 2,000 ล้าน มาแบ่งกัน นะครับ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า นี่คือความชั่วช้าสามานของข้าราชการบางคนในกระทรวงพาณิชย์ ในกรมศุลกากรบางคนนะครับต้องบอกไม่ใช่ทุกคน ที่ชั่วๆแสวงหาผลประโยชน์ ในการนำของที่พี่น้องประชาชนจำเป็นต้องใช้ป้องกัน เพื่อไม่ให้ติดโควิด -19 ในการมา ป้องกันทั้งครอบครัวของตัวเองทั้งสังคม นะครับ เพื่อป้องกัน เบื้องต้นระดับหนึ่ง แต่กลับมีคน นะครับ มีอีดอก ร่วมกับข้าราชการ นะครับของกรมการค้าภายในบางคน ที่ชั่วๆพวกข้าราชการชั่วๆของกรมศุลกากร นะครับ แอบรอบๆ
ครับ
ฟังอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับ
อืม
มันมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งขึ้นมานะคุณเก่งคือตอนแรกเนี่ย สังคมก็จับจ้องไปที่จำได้ไหมในบอย
อืม ใช่ครับ
ที่ไปไลฟ์สดอ่ะ
เออ
ใช่
แล้วขายหน้ากากอ่ะตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่
นี่ฮะตอนนั้นก็เข้าใจว่าทีมนี้ นะครับทีมนี้มีคนติดตามของคุณธรรมนัส
อืม อืม
นะคุณธรรมนัสเกี่ยวด้วยเปล่า
อืม
3-4 คนนี้ปรากฏว่า
ครับ
เอาไปไปมาๆข้อมูลที่คุณอัจฉริยะแฉเนี่ยอันนี้ตรงประเด็นกว่า
ฮะ
ว่ามีที่ปรึกษาของรัฐมนตรีเนี่ยแล้วก็รู้ถึงขั้นว่าการสำแดงเนี่ย มันจำเป็นต้องสำแดงเลี่ยงเพราะว่ามีการส่งออกไปขายจริงๆนี่ฮะแล้วก็
อืม ครับ
ระบุถึงตัวเลขด้วย
อืม
ว่า200ล้านชิ้นเอาแค่ชิ้นละ10บาทพอ 2,000 ล้านเอาแบ่งแค่เอามาสัก
ครับ
50% พอ 1,000 ล้านโอ้โหรวยกันสะดือปิ้นนะ
อืม
นี่
ไอ้10บาทในต้นทุนหรือเปล่าชิ้นละ10
ข้อมูลนี้
บาทเนี่ย
กำไรไงต้นทุนมันแค่บาท
อืม อืม
เท่านั้นเองชิ้นหนึ่งฮะนี่ฮะ
อืม โห
เนี่ยนี่คือปัญหาคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
แค่ 10 บาทเลย2,000 ล้าน
ก็คือว่าที่คุณอัจฉริยะระบุว่าที่ปรึกษาเนี่ยของรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ถ้าใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะเอาสินค้าไปขายนะคุณเก่งถ้าประเด็นแค่ว่า เรื่องเกี่ยวกับเงินทองหากำไรเกินควรเนี่ยเข้าใจได้นะแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนแพทย์พยาบาลเขาไม่
อืม ครับ ครับ เขา เรียกว่าอะไรนะ
มีของที่จำเป็นต้องใช้นะตอนนั้นน่ะ
หากินบนน้ำตาของความทุกข์ยากอะต้องใช้คำนี้เลย
ถูกต้อง
ไอ
ถูกต้องนะแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนด้วยกลายเป็นคนในรัฐบาลด้วยฮะคือถ้าเป็นพ่อค้าอาตีอาแปะอาแจ็คเนี่ย
อ้าว ครับ
เรายังพอเข้าใจได้ว่ามึงหา
อืม
มันเป็นหน้าที่มันเป็นงานของเขา
ครับ
โกงบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องเขา
มันเป็นอาชีพเขาอืม
แต่นี้เนี่ยเฮ้ย คุณต้องอยู่ในฐานะที่คุณต้องช่วยเหลือประชาชน
ครับ
กลับมาทำอย่างนี้เองเก่ง
คือตอนนี้ผลสอบเนี่ยเมื่อกี้คุณอัจฉริยะบอกแล้วว่าถึงมือนายกละก็ต้องเดี๋ยวรอดูถ้าเกิดประเด็นนี้มันเคลียร์ไม่ได้รัฐบาลมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ
อืม
เข้ามาคุณอัจฉริยะบอกว่านี่ไงถึงเป็นที่มาของการปลดคุณวิชัยโภชนกิจไง
เออ
อืม
อธิบดีกรมการค้าภายในไงวันก่อนคุณวิชัยเนี่ยเย้งไปฟ้องไปจับคุณอะไรนะคำคูณอะ
ครับ ครับ
โฆษกกรมศุล
โฆษกกรมศุลกากรโอ้ยพูดอย่างนี้ผมยอมไม่ได้รับราชการมาตลอดชีวิต
อืม อืม
อ้าว โดนเด้งไปนั่งสำนักนายกซะแล้วฮะ
ครับ
ถ้าดีจริงเจ๋งจริง
อืมต้องสู้
ต้องอยู่ด้วยดิต้อง
ใช่
ไม่จริงๆไอ้ประเด็นเนี้ยตามเส้นทางการเงินดีๆอ่ะเผลอๆเจออีกหลายตัวนะ
ก็นั่นไง
เออ
นั่น
เป็นตัวเลยเหรอคุณเก่ง
เป็นตัวเลยปปงเนี่ยถ้าเกิดตามดีๆเนี่ยใช่
เออ ครับ
ก็นี่ไงนี่ไงฮะนี่ฮะนี่ค่อยๆสาวไส้ออกมานะนี่เราเห็นว่าคุณวิชัยยังไงฮะลาออกแล้วเหรอคุณเก่งเมื่อ
อืม ลาออกเรียบร้อยแล้วตอนเช้าเพราะว่าเมื่อวานนี้บิ๊กตู่เซ็นย้ายไปอยู่สำนักนายกใช่ไหมวันนี้ตอนเช้าตัดสินใจลาออกละ
อ้าวลาออกทำไมอ่ะ
อืม อันนี้ยังไม่ได้ให้เหตุผลนะ
ก็ลาออกกลับบ้านเลยพักผ่อน
อ้าว
ครับ
เมียลาออกแล้วเหรอพี่
ครับ
ลาออกเรียบร้อย
เอาไม่เกี่ยวข้องลาออกทำไมอ่ะ ก็ไม่ได้บอกว่าเขาเกี่ยวข้องนะแต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องจริงจะลาออกทำไม
เรา ครับ อืม อืม
ใช่ไหมก็ต้องสู้ดิ
ใช่ครับ
นี่ฮะไม่รู้เหมือนกันเนาะข้อความก็หมายถึงว่าข้อมูลใครเท็จข้อมูลใครจริง
อืม
นะครับแต่ว่า มันก็ไม่มีเหตุผลนะที่คุณอัจฉริยะจะเอาเรื่องเท็จๆมาเล่าให้เราฟัง
ครับ
นะครับนี่ฮะนี่ฮะอ่ะไปฟังอีกช่วงหนึ่งครับที่คุณอัจฉริยะพูดถึงนะครับนี่ฮะเรื่องของพ่อค้าออนไลน์นะถ้าจำไม่ผิดนะไปฟังดูครับ
นี่คือความอัปยศ อย่างมากของการทำงานของกระทรวงพาณิชย์ภายใต้การกำกับดูแลของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ผมอยากถามว่าวันนี้ ทำไมคุณรู้อยู่แล้ว นะว่ามีคนของคุณเนี่ยนะครับ ร่วมในการกักตุนหน้ากากแล้วก็มีการลักลอบส่งหน้ากากไปยังต่างประเทศ แต่คุณก็ยังดื้อ ในอดีตพี่น้องประชาชนครับพรรคประชาธิปัตย์ มีการบริหารกระทรวงพาณิชย์ภายใต้สมัยคุณสุเทพเทือกสุวรรณ นะครับ ในขณะนั้นเรื่องน้ำมันปาล์ม ก็ใช้ทำนองเดียวกัน ก็คือทำให้น้ำมันปาล์มขาดตลาด แล้วต่อมาก็ มีการประกาศเป็นสินค้าควบคุม เปลี่ยนจากขวดเป็นถุง นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็พี่น้องประชาชนก็คือ ไปขอซื้อจากต่างประเทศเข้ามา อันนี้ก็เช่นเดียวกัน คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ใช้สไตล์เดียวกับคุณสุเทพ นะครับเมื่อหน้ากากขาดตลาด โดยกระบวนการของที่ปรึกษาชั่วๆ ของ นะครับแล้วก็รวมทั้งข้าราชการชั่วๆของกระทรวงพาณิชย์ของกรมศุลกากรของกรมการค้าภายใน คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ นะครับ กับพวก ก็ไปเจรจากับอุปทูตจีน จะขอซื้อหน้ากากจากประเทศจีนเข้ามาเมืองไทย แม่งเอ้ย บัดซบชิบหาย คุณไปเอาของของ 11 บริษัทปล่อยให้เขาส่งไปยังประเทศจีนฮ่องกง เขมร แต่วันนี้คุณกลับจะไปซื้อจากประเทศจีนกลับมาเมืองไทย พี่น้องประชาชนคิดสิครับว่า ทำไมคุณจุรินทร์ ถึงไม่กล้าปลดที่ปรึกษา ของตัวเองออกจากตำแหน่ง เงินที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับมูลค่า200 ล้านชิ้นเนี่ยประมาณ 2,000 ล้านบาทเนี่ย ผมเอาเซกลมๆเลยครึ่งหนึ่งพอ 50% ก็คือ 1,000 ล้านเนี่ย
บัดซบเรือหาย
อุ้ย งั้นเลย
ก็มันบัดซบจริงๆนะ
ครับ
ต้องไปหาไปขอซื้อหน้ากากจากจีนนะเจรจาซื้อ
อืม
คนที่ไปเจรจาก็คือคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีพาณิชย์
ครับ
ทั้งที่ของเราทำได้อยู่
ครับ
11 โรงงานนะ
แล้วเราส่งออกไปขายเขาด้วยแล้วเราซื้อกลับไป
ส่งออกไป ดูฮะ
อืม
เก่ง
มันยังไงเนี่ย
นั่นแปลกๆนะ
<laughs> มัน
เนี่ยฮะ
อืม
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ อเนจอนาถใจแล้วก็อัปยศจริงๆนะครับ
ครับ